กรรมการปปชนายวิชามหาคุณได้บอกถึงความคืบหน้าการทำงานของคณะทำงานร่วมปปชและอัยการสูงสุดในการพิจารณาข้อไม่สมบูรณ์ในคดีอาญาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีไม่ระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวจนก่อให้เกิดความเสียหายว่าล่าสุดนะคะทางอัยการสูงสุดได้นัดประชุมคณะทำงานร่วมปปชและอสสด่วนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปเลยค่ะและในวันที่ แปดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวแทนของปปชนั้นจะเข้าร่วมแถลงเปิดคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาตินอกจากนี้นายวิชาก็บอกว่ากรณีการไต่สวนนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และพรรคพวกกรณีซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี เชื่อว่าทางอนุกรรมการไต่สวนจะสามารถสรุปคดีดังกล่าวได้อย่างช้านะคะสัปดาห์หน้านี้โดยจะนำตัวเลขความเสียหายที่อนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวของรัฐของรัฐที่มีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมาสนับสนุนในสำนวนคดีนี้ด้วยค่ะ